เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็อยู่พีเมชั่นเช่นเคยนะผมในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ นะครับอ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนะครับ Club Selection ที่จะมาในวันจันทร์นะครับต้องย้ำไว้ก่อนแบบนี้ว่านะครับไม่รู้ว่าจะมาจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยบอกว่ามีการเลื่อนอ่า ยูโรออกไปนะครับแต่ว่าแพ็คเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่ายังไงก็ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ามาในวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นสี่แพ็คนี้นะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตอ่า อ่า Club Selection ทีมแรกที่จะมาในวันจันทร์นะครับถ้ามาจริงๆก็คืออาร์เซนอลเนี่ยมาแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มาหรือว่าเลื่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นอาทิตย์ถัดไปหรือว่ารอบถัดไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทีมแรกนะครับผมในคลิปนี้นะผมว่าดูที่ว่าทีมของอาร์เซนอลเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับถ้าจะถูกปล่อยมาในวันจันทร์นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยแล้วกันนะครับจัดไปครับคนแรกนะครับฝั่งของอาร์เซนอลก็จะเป็นอ่าโอบาเบยองนะครับผมอ่าปีแอร์อมาริกโอบาเบยองนะครับโอบาเบยองก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบสองนะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบเจ็ดนะครับตำแหน่งที่เล่นได้ที่ดีที่สุดก็จะเป็น ซี เอฟ นะครับผมอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็น Offensive Awareness Finish นะครับ Speed นะครับผมแล้วก็ Speed ต้น Speed ปลายนะครับเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบเก้า แล้วก็เก้าสิบเก้านั่นเองสำหรับโอบาเบยองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับผมหลายคนก็คงใช้กันระหน่มระนาวเลยนะครับสำหรับโอบาเบยองก็โหดอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณนะครับสำหรับโอบาเบยองทั้งเร็วทั้งยิงคมนะครับสุดจัดจริงๆนะแต่คนนี้นะครับอายุก็ปาเข้าไปที่สามสิบแล้วนะครับสำหรับโอบาเบยองเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่สองครับคนที่สองของ อาร์เซนอลเนี่ยเป็นใครมาดูกันสิคนที่สองก็จะเป็นแบนเลโน่นะผมเลโน่ก็มาแทบทุกครั้งเลยนะครับที่มี การปล่อย Club Selection มาหรือว่าตัวที่เป็นฟีเจอร์นะครับผมโอ้โหติด top ตลอดครับโออาสำหรับแบนเลโน่ไม่ใช่โอบาเบยองนะแบนเลโน่นะครับก็ จะเด่นในเรื่องของ goalkeeping นะครับผมก็ตลอดเลยนะครับเก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า แล้วก็เก้าสิบสี่ นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น จี เค นะครับผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับสำหรับแบนเลโน่ก็ top form ตลอดครับไม่มีตกเลยนะครับก็เปิดไปใช้ได้นะครับโอเคเนาะนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่สามครับคนที่สามเป็นใครมาดูกันสิคนที่สามจะเป็นคนนี้นี่ผมคนนี้ก็จะเป็นนิโคลัสเปเป้นะครับเปเป้ก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบหกนะครับสำหรับเปเป้ ก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยนะครับตอนนี้ก็มีโอบาเบยองนะครับผมที่เก้าสิบเจ็ดแล้วก็เก้าสิบหกก็จะเป็นเปเป้นะครับผมลองลงมาโอ้โหโหดใช้ย่อยนะครับ skill ที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็นในเรื่องของค่าพลังในวงค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลในผมเก้าสิบหก เก้าสิบหกแล้วก็ speed เนี่ยแปดสิบเก้า เก้าสิบแปด ไม่ใช่ แปดสิบเก้า แล้วก็ เก้าสิบเก้า นี่ผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น ซี เอฟ แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะผมเล่นได้ดีเลย อาร์ เอ็ม เอฟ ก็สามารถเล่นได้นี่ผม เก้าสิบ เก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบสาม นั่นเองสำหรับนิโคลัสเปเป้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่สี่ครับคนที่สี่เป็นใครมาดูกันซิคนที่สี่ก็จะเป็นคนนี้เลยนี่ผมเมซุตโอซิล โอซิลก็มาที่ค่าพลังในเก้าสิบนะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบห้านะครับค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลนี่ครับผมก็อยู่ที่เก้าสิบแปดนี่ผมเก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ดแล้วก็เก้าสิบเจ็ดนะครับบอลสั้นก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยผมสุดยอดเลยเก้าสิบเก้านี่ผมบอลยาวอยู่ที่เก้าสิบสามนะครับโอ้โหสุดจัดครับเมซุตโอซิลเนี่ยผมก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยตำแหน่งที่เล่นได้เนี่ยผมก็จะมี เอ็ม เอฟ นะผมแล้วก็ ฉีกตัวไปเล่นปีกได้ด้วยผมเป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ นะผมโอ้โหไม่ธรรมดานะครับสำหรับเมซุตโอซิลโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่ห้าครับคนที่ห้าเป็นใครคนที่ห้าก็จะเป็นกนิตชาก้านะผมชาก้าก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบนะครับผมแล้วก็ตันที่เก้าสิบห้านะครับค่าพลังที่โดดเด่นของชาก้าก็เป็นเรื่องของการยิงแรงนั่นเองนะครับผม kicking power นะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วก็การเข้าปะทะที่รุนแรงนะผมก็อยู่ที่เก้าสิบเก้าเหมือนกันโอ้โหบอลยาวบอลสั้นก็ถือว่าทำได้ดีนะผมเก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะผมเก้าสิบห้า ซี เอฟ ก็สามารถเล่นได้ผมแปดสิบแปด เอ็ม เอฟ ก็อยู่ที่แปดสิบห้านะครับสำหรับกนิตชากาก็ใครที่ยังขาดกองกลางตัวรับเนี่ยก็เอากนิตชาก้าเนี่ยไปยืนก็ได้เหมือนกันนี่ผมถือว่าเหนือบอยู่พอสมควรโอเคไปต่อกันที่คนที่หกครับคนที่หกเป็นใครมาดูซิคนที่หกก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับดาวิดหลุยนะครับดาวิดหลุยก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยแปดสิบเก้าครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบสี่นะครับสำหรับดาวิดหลุยตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น ซี บี นะผมเก้าสิบสี่นะครับผมเล่น ดี เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้นะผมแปดสิบ แปดสิบเจ็ดนะครับผมโอ้โหแล้วก็ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของกองหลังนะครับ defending นี่ครับผมก็อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับดาวิดหลุยเนี่ยก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะหลุดบ่อยนะครับผมใครเคยใช้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับสำหรับดาวิดหลุยก็หลุยเหมือนชื่อเลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เจ็ดครับคนที่เจ็ดเป็นใครมาดูกันสินะครับคนที่เจ็ดก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับผมเกนดูซี่เกนดูซี่ก็มาด้วยค่าพลังเนี่ยแปดสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ตันที่เก้าสิบหกนะครับเกนดูซี่ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมเก้าสิบสี่แล้วก็ อ่า ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมก็เล่นเป็นกองกลางตัวรับแล้วก็กองกลางตัวธรรมดาก็ได้นะครับผม ก็ถือว่าโหดเลย อ่านะครับอยู่ที่เก้าสิบหกแล้วก็เก้าสิบสี่เนาะค่าพลังที่โดดเด่นนะครับในตำแหน่งค่าพลังที่โดดเด่นใน อ่าพวกอืมค่าพลังเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าสกัดนะครับผมการเข้าปะทะที่รุนแรงอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับ stamina อยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริง speed ก็ถือว่าสุดจัดนะครับผมแปดสิบหกแล้วก็แปดสิบเจ็ดนะครับผม skill กองกลางเนี่ยถือว่าไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับผมที่วิ่งเร็วขนาดนี้นะครับนอกจากอินโกโลกองเต้ก็ยังมี อ่าเกนูซี่นี่ผมแล้วก็การเลี้ยงบอลก็ถือว่าผ่านเลยนะครับผมเก้าสิบเอ็ด แปดสิบแปด เก้าสิบสอง เก้าสิบสองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจบกันที่คนสุดท้ายครับของแพ็คอาร์เซนอลนี่ผมไปดูซิว่าเป็นใครมาดูครับจัดไป คนสุดท้ายผมก็จะเป็นมุตตาฟี่นะผมมุตตาฟี่ก็มาด้วยค่าพลังเนี่ย แปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตันที่เก้าสิบสามนะครับสำหรับมุตตาฟี่นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น ซี บี นะผมอยู่ที่เก้าสิบสามแล้วก็ อาร์ บี อยู่ที่แปดสิบห้านะครับผมโอ้โห มุตตาฟี่ก็ถือว่าเล่นดีนะครับแต่ว่าอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับสำหรับมุตตาฟี่เนาะค่าพลังที่โดดเด่นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ defending นะผมก็อยู่ที่เรื่องจัมป์นะผมการกระโดดนะผมอยู่ที่เก้าสิบเจ็ด แล้วก็การเข้าปะทะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับผมถือว่าโหดจัดรัสเซียเลยสำหรับมุตตาฟี่นะครับผมก็เป็นว่าเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับถ้ามาจริงๆก็ลองเปิดหรือไม่เปิดอันนี้ก็สุดแล้วแต่เรานะครับผมว่าจะใช้คอยยังไงเนาะนะครับอันนี้น่าอาจจะเปิดอยู่นะครับผมเพราะว่ามีนักเตะที่ครบเครื่องเรื่องโอ้โหหลายเรื่องเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเปิดไปสามร้อยคอยเนี่ยได้ตัวไหนก็ถือว่าคุ้มนะครับผมโอเคอันว่าเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวช่วงตอนเย็นเรามาอัปเดตให้อีกนะครับ ทีมที่เหลือนะครับสามทีมสำหรับตอนนี้ก็ขอลาน้องๆ เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในช่วงตอนเย็นสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย